มีการตรวจพบแหล่งปล่อยมลพิษขนาดใหญ่ผิดปกติ บริเวณป่าลึกในแถบอเมซอน ชาตรีจึงต้องเดินทางมาตรวจสอบเป็นการเร่งด่วน
เฮ้ยโอ้โห
กองไฟมันยังใหม่ๆอยู่เลยครับ
เออสวยเนอะ
กองไฟเหรอครับ
เฮ้ยไอ้วงเนี่ยวงกลมเนี่ย
อันนั้นนะครับที่หัวหน้าเห็นนะเขาไม่เรียกวงกลมครับเขาเรียกวงปีครับผม วงปี เข้าไปอีกนิดนึงจะเป็นวงเดือนแล้ววงเดือนแล้ว
อืม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงวงวงเดือนนี่มันมันเลื่อยนะ
ก็วงวันวงวันแล้วก็
ต้นไม้ชีวะมีปัญหาวิชาชีวะ ต้องปรึกษาอาจารย์วิเวียน
อ่าชาตรีมีอะไรพี่ช่วยว่ามาเลย
ไอ้วงกลมตรงไม้เนี่ยครับทำไมก็ถึงเรียกมันว่าวงปีอะครับ
ต้นไม้ที่เราเห็นนั่นน่ะเป็นต้นพืชใบเลี้ยงคู่ ซึ่งต้นไม้พวกนี้จะมีอายุยาวนาน เพราะฉะนั้นท่อลำเลียงน้ำที่มันสร้างเอาไว้มักจะหมดอายุ สุดท้ายก็ต้องมีการสร้างชุดใหม่มาทดแทน การสร้างท่อลำเลียงน้ำเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในแต่ละฤดูด้วยนะ โดยปกติแล้วในรอบหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีฤดูที่มีฝนตกเยอะ หก เดือน ท่อลำเลียงที่สร้างได้ก็จะมีขนาดใหญ่ สีก็จะอ่อน ถ้าช่วงไหนที่น้ำน้อย ท่อลำเลียงที่สร้างได้ก็จะมีขนาดเล็ก แล้วก็อยู่เบียดกัน สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นแถบสีเข้ม เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จต้นไม้ก็จะสร้างได้กี่แถบ สองแถบ ก็คือแถบเข้มแถบ แถบจางอีกแถบหนึ่ง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปทุกปี มันก็เลยเรียงซ้อนกันเป็นชั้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 น ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะแอบเสริมว่าเนื้อไม้แถบอ่อนจะตั้งชื่อตามฤดู ก็คือฤดูไม้ผลิก็จะตั้งชื่อว่า Spring Wood แถบเข้มจะเกิดในฤดูแล้ง ก็เลยตั้งชื่อว่า Summer Wood แต่เบ็ดเสร็จแล้วยังไงก็เรียกว่าวงปีเหมือนกัน
ขอบคุณอาจารย์วิเวียนมากเลยนะครับ อ่ะวินัย
ครับผม ไปไหนอะ
วันนี้เราจะเดินแบบวงเดือนกัน
ยังยังไงครับวงเดือน
เดินแบบเรื่อยๆ อ่ะ
ยังมีเรื่องราวน่ารู้อีกมากมายอยู่ในคลังความรู้ของเรา พบกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม นะครับ